เป้าหมายมีพุ่งชนเป้าหมายมีพุ่งชน
เรียกแล้ว ว่า อะไรไม่ได้ไม่ใช่หยอกเรา
โมกแรงไป โมกแรงไป เป้าหมายมีพุ่งชน
ขอให้เยอะ
ความเงียบไม่เคยเข้าใครออกใครเว้ย
จะ ไม่โคตรเหี้ยเลย
มันแค่ในเกมอย่าคิดมากอะเจมส์
เออเออ
นี่แค่ในเกมว่าถ้าชีวิตจริงกูก็วิ่งเหมือนกันแหละอะ ชีวิตจะเจอชีวิตจริงกูก็วิ่งเหมือนกันแหละเพื่อนเอ้ยกูกูไม่กูไม่เข้ากูไม่เข้ากูไม่เอาหำเข้าหาหรอกกูวิ่งเลย
ทำได้หาย
เออ
ห้ามไปที่
โอ้เข้าไปปุ๊บอ่าเรียบร้อย
ห้ามห้าม
เตรียมไปคุยกับยมบาลได้เลย
ทำไม
ห้ามห้าม
ถามท่านจะไม่อยู่กับตัว
เฮ้ยอัตราขี้
เทป เฮ้ยเดี๋ยวต้าเดฟยังตามกูมาทันอีกเหรอ
มันจะเช็ดหยอนาย
อืม เอฟ ไอ เอ ไอ เรียกหานะ
ไม่มันควรเป็นจุดที่แบบว่า ผีไม่ได้อยู่ใกล้ปะวะ
เอฟ บี ไอ ตามหาคนชื่อมีนอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงรู้หรือเปล่าเนี่ย
ระวังนะมีนะเขาจะ
กูวิ่งทันเว้ยเออนี่ไง เอ้ยนี่ไงเจอแล้วผีเด็ก
นี่พีเด็กจริงหรือ
เอฟ บี ไอ เรียกหาอย่างนี้
เอฟบี ไอ เรียกหาอ้าวขวางทางกูอีก
เอาเอาละเอาเอาละ
อีเวน อ๋ออ๋องั้นกูอมให้กูซะ
โอ้เหี้ย
เอาละข่มขืน
มึงดูดิแม่งขวางทางกูเนี่ยมึงเห็นไหมดู ขวางทางกูไปไม่ได้วะติด เออ เซ็กหมูไปเลยมึงไอ้เหี้ยสองตัวหน้าหลังเนี่ย
ตายตายผมรู้สึกว่าจะมีคนตายในเร็ววัน
เออ
กูก็หนีไม่ทันอ่ะเอาจริงนะ เอ๊ะเดี๋ยวกดเพจได้ไหม
กูว่าแล้ว
What the
กูว่าแล้วมันจะ มีคนตาย
fuck man มึงวิ่งจากทางไหน
เออ
แม่งขวางทางกูให้กูไปไง
ผมว่าแล้วต้องมีคนตาย
ก็มีคนตายทำไมพอไปพูดเลยแล้ว เซ็กหมูหน้าหลัง
เซ็กหมูหน้าหลังเป็นไงนะ
ซิกด้วยสวดด้วยสังหวยใส่หวย
ผีกูตายไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอะเนี่ยกูไปไม่ถึงความจริงไอ้เหี้ย
มันคือสตาร์สตาร์ที่มีอย่างนี้ได้
เออแต่ตอนที่มีอะไรเรียงเว้ย
อยู่เรียบ ดีเที่ยง
สัตว์เอ้ยมาทำไมตอนนี้
เรียกเฟียมโต
ได้เกมหนึ่งเด้อ
เรียกเฟียมจะ เจ้าน่ะไอ้ตายไปแล้ว
ตอนนี้กูก็เหมือนคนตายอ่ะ
นายตายตั้งแต่เอ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีมีจะตายตอนถูกฆ่ามึงตายตอนถูกฆ่า
โอเคงั้นแปลว่าตอนนี้กูก็กำลังจะตายใช่ไหมเพราะเพราะกูจะถูกฆ่า เฮ้ยไม่เจออ้าว อีเปรต ให้กูไปเถอะกูขอร้อง โอเคกูกูไปไหนไม่ได้ละ อ่า ฮึม มึงอย่า กูรู้กูเจียนมาอีเปรต เลิกขวางทางกูไว้เลยเฮีย กูอีเนี่ยชัวร์เลย เนี่ยหน้าแม่งเออคอหักก็นมก็ ถือว่าใหญ่ผิดมนุษย์มนา สภาพเหมือนว่ากำลังขาดสไปซ์อย่างรุนแรง
ขาสไป
ขาดไปเกี่ยวอะไรกับ
ขาดแร่สไปซ์อย่างรุนแรง
ยี่
อารมณ์แบบว่ากูอดเสพมาหลายอาทิตย์
ต้องการแป้ง
ใช่ดูหน้ามันด้วย ดูดูหน้ามัน
มันคือแป้ง
ขาดแป้ง
หน้าตานี่ขาดแป้ง
มันคือแป้ง
มันคือแป้ง หน้าเป็นผีขาดแป้งเอาปล่อยกูไปเหอะ
ปล่อยมันไปเลยครับพี่
ปล่อยกูไปเฮ้ยไปกูไปตามทางกูเฮ้ย
เป็นไฟฟ้าของจริงเนี่ย
จบ
ถ้าอ้าว
เอาเอาสู้
เอ้ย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 
หาย ตีสาม เฮ้ย
เลนกลางรู้สึกรวย
ดูท่าผีจะจิตใจเรา
เอ้ย
เราผีไม่เข้ามาเพราะไอ้ตัวเมื่อกี้มันเป็นตัวหัวหน้าไง
ตามมันเลยมีนะ
ไม่ไม่ต้องตาม
ก็หมายความว่าจะตีไป
ว่าจะหาตัวระบุตัวให้ได้แล้วจะจับมันข่มขืนซะ
ทีนึงก็ออกสามดอกใช่ไหม
หรือจับมันแบบว่า ขึ้นคอม
อยู่อยู่ยันเช้าได้ไหมมีน
ใช่อยู่ยันเช้า และกูเลยอยากจะโค้นหาผีหัวหน้ามัน
แรงดูดเลือดเอง
จะจับมันลงพื้นกดลงพื้นแล้วกดกดกดเลยอ่ะ
ถ้าตอนนั้นตัวที่ไม่แข็งแกร่งในหน้าบ้าน
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายทำไง
ฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายทำไง
หรือว่าตัวแซ่สามารถดูดเลือด
วิชาอำพราง
ได้ดีมากนะ ต้องมาลองดู ไม่หมดนะ
What the fuck
คืออะไร
ตอนนั้นตัวถึกเยอะก็ออกมา